ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายบล รวบรวมเอาเพนียดคอนบนสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ มีอยู่6ตัวเนาะค่ะเนาะ เป็นคอนบนล้วนๆเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาเบิ่งกัน ค่ะสิเป็นคอนบนหน่อยเนาะค่ะ คอนบนมินิ น้อยๆความยาว80เนาะค่ะกง25
แต่แล้วสีคนนี้
<laughs> ค่ะแล้วก็เป็นคอนบน ทรงดอกบัวเอ็นหลัง ใส่บักหอยนะคะเนาะ แล้วก็มี คอนบนเอ็นหลัง ตัวนี้บ่ใส่บักหอยค่ะ แล้ว ก็เป็นคอนบนสีดำคือกันค่ะตัวนี้ใส่หอยนะคะเนาะ แล้วก็มี อีกสองตัวคอนบนเอ็นหลังใส่หอยทั้งสองเลยเนาะค่ะ ดูค่ะความงาม สวยแจ่มมันๆนะคะเนาะ มันๆเบาๆนะคะ โอ้ตาย รวบรวมมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเพื่อ ลูกค้าสายคอนบนเนาะ ที่สนใจเนาะค่ะเนาะอยากได้ ก็ ยิงกลางมาจองคิวได้เด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ก็ คิวบ่ยาวปานใดดอกค่ะ ยิงกลางมาจองคิวได้ นะคะ เบิ่งดูค่ะคอนบนมินินะคะเนาะ น่ารักน่ารักเบิ่งดูพี่น้อง คอนบนมินิ ความยาว80ค่ะ ความยาว80กง25เนาะค่ะเนาะ สวยงามเบาๆน้อยๆ มี ทรงดอกบัวเอ็นหลังนะคะ สวยๆเลยค่ะรอบนี้ ค่ะสำหรับลูกค้าคนใหม่ที่เขามาเห็นเนาะค่ะเนาะสนใจเพนียดที่ยายบนเฮ็ดอยู่กะ โทรกิ่งกลางมาจองคิวได้เด้อค่ะเด้อ กะเขามาเบิ่งแล้ว ไอ้แกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนาะค่ะเนาะ ค่ะเป็นกำลังใจให้นำเนาะค่ะ ก็กดติดตามไว้เพื่อยายบนเอาเพนียด สวยๆตัวใดลงก็สิได้เห็นเนาะค่ะ สิได้ตัดสินใจถือว่าสิเอาแบบใดเนาะค่ะเนาะ แต่ละรอบแต่ละรอบที่ยายบน ถ่ายคลิปให้เบิ่ง สนใจแบบใดทรงใดก็ ยิงกลางมาจองคิวใดเด้อค่ะเด้อ สำหรับเพนียดยายบนกะบ่มีเก็บปลายทางคือเก่าล่ะค่ะ มีแต่ โอนก่อนมือส่งของมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กะ ขอขอบคุณลูกค้าเนาะค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า ที่ยังโทรเข้ามาสั่งคือเก่าเนาะค่ะลูกค้าเก่า ที่สั่งนำเฮาไปแล้ว3ตัว4ตัวก็ ยังโทรมาเอาคือเก่าอยู่เนาะค่ะก็ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ที่เชื่อใจที่ ไว้ใจยายบลเนาะค่ะเพราะว่าบ่มีเก็บปลายทางก็ยัง สั่งคือเก่าค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ รอบนี้ก็เลยเอารวบรวมเอา ความงามของคอนบนมาให้เบิ่งนะคะ คอนบน สวยๆมันๆเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ช่างก็กำลังเร่งงานอยู่เนาะค่ะ เร่งเพราะว่า หลังจากสงกรานต์มากะ บางช่วงสงกรานต์ก็บ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะตั้งหลายมื้อ มันก็เลยคิวยาวช่างก็เลยต้องเร่งออกรอบนี้ว่าสิส่ง9ตัว พยายามให้มันได้อาทิตย์ละ7ตัว8ตัว9ตัวนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ เขียวนำลูกค้าเนาะค่ะเนาะยันท่าโดน ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ไอ้คอนบนสวยๆส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะจั่งพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วตัวใดเดี๋ยว เอามาให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ